กวนให้มันไปจนเม็ดออกใสๆ นะจ๊ะ เม็ดจะออกใสๆ จั่งเอาน้ำตาลใส่ พี่น้อง มีข้าวต้มมัดด้วยจ้ะมื้อนี้ บ่ได้ไปหาแนวกินหรอกจ้ะ จะสิไปหาอีหยังเนาะ เห็ดก็เซาเกิดแล้ว หน่อไม้ก็บ่มีละ มีพอปานนั้น โดนจั่งสิพ้อ ไปไกลบ่ได้ คิดอยากข้าวต้มผัด ข้าวต้มมัดเนาะ ข้าวต้มโคมบ้านเฮาหั่นล่ะ เม็ดมันเหมือนเริ่มจะใสแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำตาลมาใส่ ตาลก็ในถั่วเนาะ ในถั่วจ้ะ มาไว้แต่เมื่อคืนนี่ มักหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ถั่วนี่ น้ำมันออกมาหั่นนี่ ใส่ไปเลย น้ำตาลนี่ไผมักหลายก็ใส่หลายก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หวานหลาย แต่ว่ามันหวานหลายก็เฮ็ดให้ข้าวแข็ง ตามเฮาชอบ มันจะหวานมันนะจ๊ะนี่ ใส่กะทิ เอาข้าวมาแบบเฮาบ่ได้มาค้างคืนนี่จ้ะนี่ ข้าวสาร เฮาไปล้างน้ำ ซาวน้ำ ให้น้ำมันดำมันออกแล้วเอามาผัดนะจ๊ะเนาะ บ่ได้มาไว้ เพราะว่าจะต้ม บ่ได้นึ่งเนาะจ้ะเนาะ จะต้มเอา แบบนึ่งแล้วเพิ่นจะมาข้าวไว้จ้ะ แล้วก็มาผัดคือกันนี่แหละ ถ้าเพิ่นมาเอา เพิ่นก็จะว่าใส่แบบนึ่งเอาเนาะ มันจะสุก แต่นี่เอาข้าวแบบข้าวสารเลย ล้างน้ำสะอาดแล้วมาผัด เพราะว่าจะต้ม จะต้มเอา ผัดจนมันแห้งนะจ๊ะ จนข้าวมันแห้งแน่ น้ำตาลแห้ง ตาลละลายเบิดแล้ว จะพอเอาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ส่ำนี้พอแล้วจ้ะ มันงวดแล้ว น้ำตาลละลายดีแล้ว มันเย็นโตมันก็จะแห้งกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ นะจ้า รอพักให้มันเย็นก่อนนะจ้ะ จั่งพากันห่อ สวัสดีค่ะ พอกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ตัวเฮ็ดแล้ว พาเขามาพี่น้องมาห่อข้าวต้มจ้ะ ต้มถั่วดำ ใส่บักกล้วยหน่วยใหญ่ๆ เห็นบักกล้วยงามเลย สิเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มาห่อกันจ้ะ บ่เห็นคนดอก ตรง เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แกงไม่แล้วนะ น้ำมัน แกงไม่แล้ว จาน
ต้มกล้วยจ้า คิดอยากเนาะจ้ะนี่
นี่จ้า
เฮ็ดกิน
นี่จ้า
ห่อบ่งามดอกจ้ะ บ่ค่อยได้ห่อปานใด
เอ๊ะ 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 แม่ กางเกงสีเหลืองนำ เสื้อสีเหลืองนำ
กว่าสิได้ห่อ เวียกบ่ทันแล้วเด้อจ้ะ
เหลืองอะไรเต่านะ แม่
บ่งามจ้ะ บ่งามจ้ะ
มันงามเหรอแม่
ไม่สวยเลย
ไม่สวยเหรอ แม่บักกล้วยเลยแม่ น้องบักกล้วย
บ่ใส่หลายนะจ๊ะเนาะ มันสิใหญ่โพด ใส่กล้วย
แล้วเนี่ยหาแล้วหลักแล้ว กล้วยน้อง
นี่จ้ะ คูมัน เฮ็ดบ่งามเด้อจ้ะเด้อ ห่ออาจจะบ่สวย แต่แซ่บค่ะ
ของเรา น้องเนี่ยแม่
ตอกสั่นโพด เฮ็ดใหญ่โพดบ่ เฮ็ดหมกใหญ่โพดคือตอกสั่น ทำหมกโตเกินไปบ่ โอ้ย ปลาผู้หายเถอะจ้ะ ข้าวต้มมัด
ไม่เอาเดี๋ยว
อันนึงแล้ว
เดี๋ยวแม่ยังอันเหรอ
จ้า เดี๋ยว หาตองใหญ่ๆ ก่อน นี่จ้ะ
โอ๊ย คิดถึงลืมคิดถึง แม่ไหนลืมไปกิน
วันฝนสิตกบ่ตกแหม โอ้ย ย่านหมกใหญ่อีกอยู่นี่ กล้วยมันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต้องได้หมกใหญ่ ใส่สั้นเดียวตัวนี้ ตองอันนั้นอยู่
มาแล้วแม่ แม่ มาแล้ว หลับไปตื่น ตื่น น้องหลับไปตื่น ตื่น แม่เลยน้อง
บ่ได้ต้องไก่มันนะ ผู้หายแค่นี้ เพิ่นห่อจังได๋ห่องามงาม
โอ้ย
บ่แม่นสิฝีมือแล้วจ้าเด้อ ห่อไปโลด คนบ่มีฝี
อีตื่นมาหาหน่อย
เพิ่นห่ออันยาวโพดบ่คือต่อ ตัวนี้มันตัดออกไป เริ่มกันไก่ ไก่ก็บ่เห็นดอกจ้า กันไก่ก็ได้ เพราะนั้นเอาไปผู้นี้เอาไป หาอะไรก็บ่เห็นหั่น
แม่
อาจจะใส่
น้องจ๋าน่ะ มันหลวงแล้วแม่ ทางนั้นลืม ทางลืม มาก่อน มากันเตรียมน้องนะ
มุมมันคือบ่ได้ มุมมันไม่ได้
มันไม่ได้
โอ้
มันแข็ง ตรงในมันแข็งมันนองมันนอง
เฮ็ดแต่บ่งามพี่น้องเอ้ย คือบ่งามหมดล่ะ
ฮะ
เป็นกระทะ
แม่ให้มาเต็มอีกแล้วเต็ม
สานี่ได้อจ้าเด้อ
นี่ วางไว้นี่เลย
เฮ็ดจังซี่เอาหั่นนี่ ตอกมันสั่น เลยเด้ เฮ็ดทีละกีบ ตอกก็แข็งแข็ง ผู้หายแล้วจ้ะ <laughs>
ยากของ
ข้าวต้ม หางใหญ่หางหน่อย จ้ะเนาะ ก็ได้หลายแล้วจ้ะนี่ ได้หลายอันละ
แม่ น่ะเป็นคนตัวทำแบบนี้นะ
เขามันติดสอนไหม โอ้ยเฮีย มันเฮีย
แม่เป็นไงแบบนี้หนังอี
ใส่กล้วย ชิ้นโตๆเลย จ้ะเนาะ มันสิได้หวานๆ กินของตัวเองนู่นๆ
บ่ได้บอก
บอกเลยเด้นั่น
แม่ป๊าป๊าหานี่นา
ห่อยากยากกับพี่น้องจ้า หัดห่อให้มันงามเนาะ บ่ค่อยได้ห่อแล้วเลยบ่ลึงมือ ข้าวต้มก็ได้ เย็นนี้ ตะกี้ห่อกินเรื่อยอยู่จ้ะ แต่หันก็บ่งามคือเก่าหั่นล่ะ เอาความแซ่บเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ความสวยงาม ขอให้แซ่บพอ แซ่บนี่ถือว่าใส่ได้แล้ว อย่าเล่น อย่าเล่น ลูกกวนกวน หยิบแห้งแล้วตองแตกนะจ้า อยู่แห้งแล้วกับคน แตกว่าไปตองก็ได้
บอกว่าหานะ
โอ้ย ตอกแข็งมาก ให้เป็นเส้นหน่อยกัน กิ่วบ่ได้จ้ะ มัน
แม่ปองหาแน่
แข็งแห้ง
แม่ปองหาแน่
กิ่วก็ตอกตองแตกไหม เอา
นี่
ปล่อยก็ได้ อ่ะมาทางนี้ก็ได้ไหม หันมาทางนี้
แม่ปองให้มากล้วย
ลูก นี่จ้ะ
แม่ปองให้นะ
ไม่กินที เพื่อน กวนคักลูกก็ได้
บักปองเหมือนแม่
เดี๋ยว
บักปองเหมือนแม่ปองแบบตั้งแต่ ปองให้แน่
ติดสอน
ปอกแบบนี้ ปอกแบบตั้งแต่ ปอกอันอัน แม่ปอกอัน ปองเหมือนแม่ปองให้แน่ ปองไปอ่ะ
ถั่วใส่กัน
ปองให้แน่ อืม
เขาลงพดอันนั้นมัน วันนั้นคือบ่มีเขา
แม่จ๋าหลาย ตัวแม่ไง แม่บอกให้แม่บอกอ่าอ่าอ่าเหมือนแม่
อาจารย์ แต่มันดูดีกัน
แม่
เขามีบ่ฟัง
บอกให้แม่ บอกไม่ไป
แล้วไม่จ้ะมันจะแป้งเต็มคอ อุ๊ยยังขึ้นตั้งสิ ว่าจะเฮ็ดห่อหน่อยๆก็เป็นห่อใหญ่ๆคือเก่าแล้วจ้า แต่มันไม่สวยละทีเนี้ย ทำไมมุมมันไม่สวยล่ะจ้า โอ้ย จับพี่น้องเอ้ย เอาข้าวต้มพี่น้องเบิ่งก็ได้ พี่น้องสิหัวขวนเลยจ้ะ กะยาเนาะจ้ะเนาะ มันแซ่บกับพ่อเลย <laughs> ต้องความสวยงามดอก บ่ได้ห่อไปขายดอก ห่อกินเองจ้า จะไปหาหัดฝีมือห่อข้าวต้มใหม่เด้นี่ บ่ได้ จ้ะ ขอไปน้ำเขาก็พอละ ย่านแต่น้ำเขามันนั่น ตอกมันสั้นนะจ๊ะ ก็เลยเอาออกไปเอามันจังซี่ล่ะ รู้จักตอกให้กะจักแข็งแข็ง จนจะกิ่วบ่ได้ นี่จ้า ถ้าเบิ่งตอนห่อแล้วเนาะจ้ะเนาะ จังจะคลิปบ่ยาว นี่เนาะจ้ะ แล้วละจ้านี่ ข้าวต้ม บ่งามปานใดจ้ะ แล้วแล้วจ้ะ ได้บ่หลายจ้ะ บ่ห่อหลายเนาะ จังบ่เนาะจ้ะนะ ตอนมันสุก เดี๋ยวไปต้มก่อน นี่จ้า สุกแล้วจ้า ข้าวต้ม ยังฮ้อนอยู่นะจ้ะเนาะ แต่ก็สุกแล้วจ้ะนี่ ออกหวานๆ นัวๆ นะจ๊ะเนาะ มันนิดๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ ใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยจ้าเด้อ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ